ปรุงแล้วนะคะ น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง ปรุงแล้วจ้า คนมาเนี่ย ปรุงรสแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะนมจีน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มื่อนี้ก็มาพบพอกันอีกแล้วนะคะ กับสาวจันนะคะ มาดามภูไทยชาแนลนะคะ สาวภูไทหัวใจมักม่วนนะคะเมื่อนี้สาวจันก็เอ่อ มีเอ่อสัวข้าวปุ้นมาสู่พี่น้องกินนะคะ มาค่ะมากินน้ำกันตองกับผักแพรวนะคะ
ผักข้าวค่ะ
อันนี้ก็บักทั่วนะคะ บักทั่ว ทั่ว โอ้ยยุง แล้วก็อันดอกคานะคะ แล้วก็ผักซี่ผักซี่ลาวนะจ๊ะ มาค่ะมากินน้ำกันค่ะ แซ่บๆน้ำกันนะคะมื้อนี้นะคะ หัวโนหัวมวนเนาะ ก็อยู่หมองเก่าละค่ะพี่น้องหลังบ้านสาวจันนี่ละค่ะ อันนี้ก็ทงไฮทงหน้าเนาะก่อนอื่นสาวจันกับสีเทอันนี้ลงก่อนเนาะ ปรุงซะก่อนพี่น้อง ดอกข่าในสาวจันมักกินนะคะ ดอกข่าอ่อนๆมาเนี่ยนะคะ ดอกที่มันอ่อนๆเนี่ยมันจะหอมนะเพื่อนๆ กินแก้โควิดน่าจะดีนะคะ กันไว้ เป็นสมุนไพรบ้านเราเนาะ มาค่ะมากินน้ำกันค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะหลังเลิกงานเนาะกับบรรยากาศอยู่หลังบ้านสาวจันนี่แหละค่ะ ข้างทงนาคือเก่านี่แหละจ้าพี่น้องจ้านี่คือข้าวปุ้นนะคะ ที่สาวจันกอยไว้แล้วเนาะกอยนี่หมายความว่า กอยนี่หมายความว่า เอ่อปรุงแล้วคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยหมดส้มลงไปละ หมดแดงก็ลงไปละอันนี้สาวจันอัน คนไว้แล้วนะคะ สาวจันเฮ็ดน้ำมาแล้วก็ ปรุงอันยังเรียบร้อยค่ะแล้วก็มาคนมากอยไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวสาวจันกับสีเทลงนี่ละค่ะบัดนี้ นะพี่น้องมากินน้ำกัน แซ่บๆแซ่บๆนะคะ มาค่ะ สาวจันก็จะเทนะคะ จะเทแล้วนะเพื่อนๆ เททางบ่เคย อาจจะขาวหน่อยนะคะ แต่ใส่พริกหลายอยู่นะเพื่อนๆ ใส่บักพริกหลายเติบอยู่ได้ คือขาวแท้ติ ซ่อมก่อน อันนี้ผักนะเพื่อนๆ ก็เผ็ดอยู่นะคะ ใส่พริกตั้งสามคือบ่เป็นตาแซ่บแท้ติ ยามัน อายุอายะแถน้องมองกินกันเนาะ กินสัวข้าวปุ้นน้ำกันจ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยวใช้ช้อนนะคะ อืม แซ่บหลายพี่น้องจ้า เอาจังสีซะเนาะ จังเห็น อ้ายแค่ละคำแรกอะ พี่น้องจ้าแซ่บแซ่บจ้า มาเด้อมากินน้ำซาจันเด้อ อ่ะค่ะ เดี๋ยวซาจันป้อนเนาะ แซ่บ น้ำสูตรซาจันเนี่ยแซ่บนะพี่น้อง แซ่บแห้งตอนแรกซาจันว่าสิกินไม่หมดโอ้ไม่เลือได้เนี่ย แซ่บแห้งจ้ะ กินกับผักหลายอย่างเข้ากันจ้าแซ่บแฮงจ้ามาเด้อจ้าเด้อ ผักสาวจัน เก็บข้างบ้านเนี่ยนะพี่น้อง ผักสาวจันเก็บข้างบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า บ่ได้ซื้อหรอกค่ะ แซ่บคันพี่น้องมานั่งกินน้ำแห้งแซ่บนะคะ คันได้หมูกินแห้งแซ่บเด้อจ้ะ พี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นสาวจันนั้นสีอาจจะบ่แจ่มเด้อค่ะแต่รสชาติเนี่ยอู้ยอย่าให้เว้านะคะแซ่บ คือเจ้าของนี่แหละเนาะค่ะเนาะ คือสาวจันนี่แหละค่ะ บ่สวยแต่แซ่บนะคะ อื้อหือ พี่น้องจ๋าผักซีลาวกับอัน ข้าวตอง ห่อใส่กันพอวะ แซ่บ โอ้ยบ่แม่นสาวจันที่ได้ไปเอามาเติมซ้ำบ่เนี่ย แซ่บหลาย ข้าวปุ้นในบีบใหม่ๆนะจ๊ะเพื่อนๆ บีบแล้วสาวจันก็เอามาเลยจ้ะ แต่สาวจันบ่ได้ให้มันเป็นเส้นยาวดอกจ้ะเพราะว่ามันกินยากเนาะ นี่ก็พอ ค่ำแล้วพี่น้องตะเวนตกดินละ พี่น้องจ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์สาวจันเด้อจ้าหาตะไคร้มาปักให้สาวจันนำนะคะสาวจันจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้สาวจันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กินก็ไม่ได้ทำมันในคำก่อน จักเอ็ดเพิ่ม คำก่อนพี่น้อง คำ จะเป็นตกดิน ได้หอนมาพริกรอได้พี่น้อง แสบแห้งพี่น้อง แต่ว่ามันคำปะสะจัน หยง จนค่ำจนมืดอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะนั่งได้ เอาจนไม่เห็นผลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาจนแนมไม่เห็นผลละ พี่น้องจ๋าสาวจันกินหมดนะคะ กินจนค่ำพุ่นละจ้ะกินจนมืดพุ่นละพี่น้อง เอาจนมืด มาราธอน น้องจ๋า สาวจันก็กินตะเว้นจนมืดเนาะจนตะเว้นตกดินล่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสาวจันสิได้ เข้าบ้านแล้วแหละบัดนี้ จนมืดแล้วบ่เข้าก็ยากกันเนาะ <laughs> ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ มืดก่อนละจ้าพี่น้องจ้ากินก็บ่แล้ว แล้วก็เบิดละค่ะ เหลือแต่ผัก เหลือแต่ผักนะคะนิดหน่อย ผักสาวจันเก็บมาเบิดละ ขอบคุณที่ติดตามสาวจันนะคะ พี่น้องจ้าคำมากกับเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะก็ม่วนดีเนาะ เหมือนเมืดใช่แหละ ไปแล้วค่ะ